สวัสดีครับ อย่าเพิ่งไปคุย กับใครเรื่องอะโทมี่ถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณฟังนะครับอย่าเพิ่งไปคุยอะโทมี่กับใครถ้าคุณยังไม่รู้เรื่องนี้ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ อะโทมี่ไม่ใช่ขายตรงนะไม่ใช่ direct sale แล้วก็ไม่ใช่เครือข่ายนักขายเครือข่ายขายตรงอย่างที่ พวกเรารู้จักกันนะครับอะโทมี่เป็นช้อปปิ้งมอลล์ออนไลน์ เอาระบบสหกรณ์ร้านค้ามาใช้นะครับ ระบบสหกรณ์ร้านค้านั้นดียังไงก็คือมันมีเงินปันผลกลับมาไง พวกเรารู้จักแมคโครโลตัสใช่ไหมรู้จักเซเว่นใช่ไหมครับแมคโครโลตัสเขาก็เปิดให้ลูกค้าทำบัตรสมาชิก เข้าไปซื้อสินค้าสะสมคะแนนแล้วเปลี่ยนคะแนนเป็น ส่วนลดเปลี่ยนคะแนนเป็น ของรางวัลกลับมานั่นคือระบบของแมคโครโลตัสและเซเว่น นะครับแต่อะโทมี่ต่าง ออกไป สมาชิกของอะโทมี่เมื่อเข้าไปซื้อ สินค้าทางแพลตฟอร์มออนไลน์ของอะโทมี่ ก็อะโทมี่ก็จะมีการสะสมคะแนนอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เปลี่ยนคะแนนนั้นกลับมาเป็นเงินปันผลให้กับเรากับสมาชิกของอะโทมี่ก็คล้ายๆกับระบบสหกรณ์ร้านค้านะครับแต่มันก็มีข้อแตกต่างกันนิดหน่อยซึ่งเราต้องมา เรียนรู้เอานะครับ อะโทมี่จริงๆก็เท่านี้แหละนะก็คือซื้อกินซื้อใช้นะเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อสะสมคะแนนแล้วก็มีรายได้กลับมานั่นคือระบบของอะโทมี่นะครับ สินค้าของอะโทมี่นั้นเป็นสินค้า นำเข้าจากเกาหลีนะครับก็เป็นของดีมาจำหน่ายในราคาถูก แปรงสีฟันทองคำแปรงสีฟันที่มีส่วนผสมของทองคำ ขายให้กับสมาชิกด้ามละ35 บาท ทองบาทละ 30,000 กว่านะ อะโทมี่เอามาขายให้เรา ด้ามละ35 บาทนะครับแปรงสีฟันทองคำ เป็นของถูกและดีที่สำคัญได้สะสมคะแนนแล้วก็มีรายได้กลับมามันดีตรงนี้นี่คือระบบของอะโทมี่นะครับ นะนี่คุณรู้เรื่องนี้แล้วนะถ้าคุณรู้เรื่องนี้แล้วคุณก็สามารถไปเล่าให้กับคนที่คุณรู้จัก นะหรือว่าคนใครก็ได้ที่คุณอยากชวนเขามาทำบัตรของอะโทมี่ครับ ซึ่งมันทำฟรีด้วยไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับบัตรสมาชิกอะโทมี่ทำฟรี อะโทมี่ไม่ใช่ขายตรงย้ำอีกทีนะครับอะโทมี่เป็นช้อปปิ้งมอลล์ออนไลน์นะช้อปปิ้งมอลล์ออนไลน์ของเกาหลีแมคโครโลตัสเขาก็มีแพลตฟอร์มขายสินค้าของตัวเองเซเว่นก็มีแพลตฟอร์มขายสินค้าของตัวเอง เราสามารถไปดาวน์โหลดแพลตฟอร์มเหล่านี้จาก Play Store ได้นะครับของเซเว่นเราก็ไปดาวน์โหลดจาก Play Store แมคโครเราก็ดาวน์โหลดจาก Play Store หรือ App Store ได้อะโทมี่ก็เหมือนกัน คุณเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ อะโทมี่ Mobile จาก Play Store หรือ App Store มาติดตั้งบนมือถือของคุณได้คุณอยากได้สินค้าตัวไหนคุณก็เข้าไปสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะครับชำระเงินเสร็จแล้วบริษัทก็จัดส่งสินค้าถึงหน้าบ้านง่ายๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ ถ้าท่านใดเคยสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จาก Lazada Shopee Makro Lotus ถ้าท่านสั่งซื้อแบบนั้นเป็นท่านก็สั่งซื้อกับ อะโทมี่เป็น เพราะมันเป็นแพลตฟอร์มที่มีลักษณะหน้าตาเหมือนกันคล้ายกันเป๊ะนะครับ ต่างกันแค่อะโทมี่ซื้อแล้วสะสมคะแนน เปลี่ยนคะแนนเป็นเงินกลับมาให้เราก็เท่านั้นเอง นะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันต่อนะครับว่าการทำเงินจากอะโทมี่นั้นทำกันยังไงนะเราเข้ามาคนเดียว เราก็ได้เงินคนเดียวมันได้ ส่วนแบ่ง รายได้น้อยไปครับเพราะว่าอะโทมี่พัฒนามาจากระบบสหกรณ์ ผสมระบบเครือข่ายผู้ใช้สินค้านะไม่ใช่เครือข่ายนักขายเหมือนขายตรงนะครับเซเว่นเขาก็มีเครือข่ายผู้ใช้สินค้า มีเครือข่ายลูกค้าแมคโครโลตัสก็มีเครือข่ายลูกค้าของตัวเองอะโทมี่ก็ต้องการเครือข่ายลูกค้า เขาอนุญาตให้เรา แนะนำเพื่อนเราพ่อแม่เราคนที่เรารู้จักอ่ะ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาทำบัตรอะโทมี่ซึ่งทำฟรีด้วย เมื่อเขาเหล่านั้นมาซื้อกินซื้อใช้บริษัทจะเอาคะแนนอ่ะเอายอดซื้อของทุกคนมารวมกันเป็นคะแนนกลุ่มแล้วจ่ายเงินปันผลกลับมาให้เรามากขึ้น นี่คือข้อดีของอะโทมี่ถ้าซื้อคนเดียวยอดซื้อมันก็น้อยไงแต่ถ้ารวมกันซื้อหลายๆคนยอดซื้อมันก็เยอะเงินปันผลมันก็เยอะตามคะแนนตามยอดซื้อของกลุ่มของเราอ่ะ มันพัฒนาต่อยอดมาจากระบบสหกรณ์ นะครับเจ๋งมากนะครับเราไม่ต้องขายสินค้าเราไม่ต้องไปสาธิตสินค้า เหมือนพวกขายตรงเขาทำกันคุณเห็นลูกค้าเซเว่นไปสาธิตสินค้าให้คนดูไหม ไม่ใช่ไหมครับเห็นลูกค้าแมคโครไปสาธิตสินค้าให้คนดูไม่ใช่ไหมครับทุกคนก็ไปซื้อสินค้าของตัวเองสะสมคะแนน แล้วก็เปลี่ยนคะแนนเป็นของรางวัลใช่ไหม หรือว่าเอาเปลี่ยนคะแนนเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าในครั้งถัดไปการเป็นสมาชิกการถือบัตรสมาชิกของห้างสรรพสินค้าของช้อปปิ้งมอลล์ต่างๆมันดีอย่างนี้ทุกคนก็เป็นสมาชิก LINE เห็นไหมครับเป็นสมาชิก Facebook มีเสนอขายสินค้าไหมมี LINE ก็มี เป็นสมาชิกของ TikTok TikTok ก็มีการเสนอขายสินค้าทุกคนเป็นสมาชิกทั้งนั้น สมัยนี้ทุกคนเป็นสมาชิกเป็นแบบรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวบางคนรู้ตัวว่าเป็นสมาชิกแต่ว่าเฮ้ยอย่ามาชวนฉันทำบัตรสมาชิกคุณนี่เป็นคนประหลาดมาก <laughs> คุณเป็นคนประหลาดมากนะพอเพื่อนมาชวนทำบัตรสมาชิกของอะโทมี่เฮ้ยอย่ามาชวนกูไม่ใช้กูไม่รู้จักเฮ้ยมึงเป็นสมาชิกไลน์อยู่นะมึงเป็นสมาชิก Facebook อยู่นะมึงเป็นสมาชิก TikTok อยู่นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงเป็นสมาชิกเซเว่นเปล่าวะมึงมี All Member ป่ะ มึงมี Blue Card ของปตท.ไหม <laughs> มีบัตรของเซ็นทรัลไหม เป็นบัตรแมคโครมีไหมผมว่าอย่างน้อยทุกคนมีหมดอ่ะขี้หมูขี้หมาทุกคนเป็นสมาชิกไลน์เป็นสมาชิก Facebook ครับ คุณเคยถูก การเสนอขายสินค้าจากไลน์จาก Facebook ครับโดนกันทุกคนผมก็โดนเด้งมาทุกวันเสนอขายสินค้าจากไลน์จาก Facebook โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับทุกอย่างมันอยู่บนมือถือ แต่อะโทมี่เจ๋งตรงที่ว่า พอเราเป็นสมาชิกเราซื้อกินซื้อใช้ ระบบบริษัทมันจะระบบ AI ของบริษัทเขาจะบันทึกคะแนนเราอัตโนมัติเลย บันทึกคะแนนเก็บไว้สะสมคะแนนไปแล้วก็มีสิทธิ์รับรายได้กลับมาเปลี่ยนคะแนนเป็นเงินปันผลกลับมา มันดีตรงนี้เท่านั้นเองนะมันแตกต่างจากที่อื่นตรงเนี้ย เปลี่ยนคะแนนเป็นเงินไม่ดีตรงไหนอะ หรือว่าคุณชอบไปซื้อใช้แล้วก็โยนเงินทิ้งเฉยๆ เงินทองมันหายากนะครับ จะใช้แต่ละบาทจ่ายไปแล้วต้องได้คืนมั่งดิไม่ใช่จ่ายไป เราซื้อสบู่ยาสีฟันตามท้องตลาดมาเป็น 10-20 ปีคุณเคยได้เงินส่วนแบ่งคืนไหมเงินโบนัสคืนไหมอย่างเก่งก็คูปองส่วนลดใช่ไหมครับ ลองมาซื้อกับอะโทมี่สัก บางอย่างดูไหมสัก 2-3 ชิ้นไม่ต้องซื้อเยอะหรอกครอบครัวหนึ่งซื้อสัก500 ถึง 1,000 บาท สะสมคะแนนไป1 บาทเท่ากับ20คะแนนในอะโทมี่โดยประมาณนะ เขาให้คะแนนเยอะนะอะโทมี่ ถ้าเป็นพวกขายตรงอ่ะ10คะแนนไอ้10 บาทเท่ากับ1คะแนนได้คะแนนน้อยนะอะโทมี่เขาให้คะแนนเยอะ พอให้คะแนนเยอะเงินปันผลก็เยอะไง นะเท่านี้แหละคุณลองมาศึกษาระบบอะโทมี่ดูมันเจ๋งจริงถึงกล้าบอกต่อถ้าเป็นขายตรงผมจะไม่แนะนำพวกคุณเข้ามาทำเลยเพราะผมก็ไม่ชอบขายตรง อะโทมี่เป็นสหกรณ์ออนไลน์นะครับระดับโลกนะสหกรณ์ออนไลน์ที่เปิดรับสมาชิกฟรี ทำบัตรสมาชิกฟรีด้วยทำบัตร อะโทมี่ทำฟรีไม่เสียตังค์นะ สะสมคะแนนแล้วก็มีรายได้กลับมาก็เท่านั้นเองสวัสดีครับ